อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องการคูณเหมือนเดิมต่อจากคาบที่แล้ว ซึ่งจากคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องการหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลัก โดยการตั้งคูณใช่ไหมคะ วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องนี้เรื่องเดิมนะคะ ต่อจากคาบที่แล้วจะมีตัวอย่างเพิ่มมากขึ้นนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ วิธีคิด ต่างๆเกี่ยวกับการคูณนะคะ ซึ่ง การหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณจากคาบที่แล้วเราใช้วิธีการกระจายใช่ไหมคะ หรือเราอาจจะใช้วิธีการคูณไปเลยก็คือคูณหลักหน่วยหลักหน่วย แล้วก็เอาหลักหน่วยไปคูณหลัก10หลังจากนั้นค่อยเอาหลัก10ไปคูณหลักหน่วย แล้วก็เอาหลัก10ไปคูณหลัก10ก็จะได้ผลลัพธ์อยู่2ผลลัพธ์แล้วนำมารวมกันใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้คำตอบ วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมต่อจากคาบที่แล้วนะคะเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปดูตัวอย่างนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้ก็คือ นักเรียนสามารถหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลัก โดยการตั้งคูณได้นะคะ ตั้งคูณ เวลาตั้งคูณต้องตั้งให้ตรงหลัก ต้องมีตัวตั้งแล้วก็ต้องมีตัวคูณใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็จะได้ผลลัพธ์ โดยในการตั้งคูณต้องตั้งให้ตรงหลัก หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หากเราตั้งไม่ตรงหลักนะคะ จะทำให้เราคูณผิดได้ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนจากคาบที่แล้วกันก่อน เขาบอกว่าการหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณทำได้โดยการกระจายจำนวนใช่ไหมคะกระจายจำนวนเหมือนอย่างคาบที่แล้ว โดยกระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลัก อย่างเช่น ตัวเลขใดนะคะจำนวนใดที่อยู่ในหลักหน่วย ก็หาค่าประจำหลักใช่ไหมคะ ตัวเลขใดที่อยู่ในหลัก10นะคะจำนวนใดที่อยู่ในหลัก10ก็หาค่าประจำ หลัก ในจำนวนนั้นๆ ในตัวเลขนั้นๆนะคะ อย่างเช่น 2 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 ใช่ไหมคะ แต่ถ้า 2 อยู่ในหลัก10 มีค่าเท่ากับ 20 หรืออาจจะ 2 อยู่ในหลักร้อยก็จะเท่ากับ 200 อันนี้เราเรียกว่าการหาค่าประจำหลักนะคะ แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง โดยเริ่มจากหลักหน่วยและหลัก10ตามลำดับนะคะ แล้วนำผลคูณที่ได้มาบวกกันก็จะได้ผลลัพธ์หรือจะได้คำตอบนั่นเอง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในข้อนี้แสดงวิธีหาผลคูณ 32 คูณ 14 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จากคาบที่แล้วคุณครูบอกว่าการคูณเราสามารถสลับที่กันได้นะคะ ไม่ว่าจะเอาตัวตั้งไปอยู่ข้างหลัง หรือเอาตัวคูณมาอยู่ข้างหน้าจะสลับกัน ก็จะได้ผลลัพธ์เท่าเดิมนะคะ โดยนักเรียนดูในตัวอย่างนี้จะมีอยู่ 2 วิธีใช่ไหมคะ2วิธีณที่นี้ก็คือเอา 32 เป็นตัวตั้ง และอีกวิธีที่1เอา 32 เป็นตัวคูณใช่ไหมคะ โดยฝั่งซ้ายมือ 32 เป็นตัวตั้ง และฝั่งขวามือ 32 เป็นตัวคูณ นักเรียนมาดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ วิธีทำ 32 คูณ 14 นะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ ได้เท่าไหร่เรามาคูณกันนะคะ โดยอย่างแรกเลยนะคะ เราต้องตั้งให้ตรงหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลัก 10 ตรงกับหลัก 10 ในตัวอย่างข้อนี้ 32 เป็นตัวตั้ง และ 14 เป็นตัวคูณนะคะ เราสามารถคูณได้เลยนะคะ ลำดับแรกนะคะ เราต้องเอาหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยคูณกับหลักหน่วย 4 คูณ 2 ได้ 4 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 4 2 4 2 8 หลังจากนั้นเราก็เอาหลักหน่วยใช่ไหมคะ ที่เป็นตัวคูณที่อยู่ในหลักหน่วยไปคูณกับ ตัวตั้งที่อยู่ในหลัก 10 ก็คือ 4 คูณ 3 4 3 เท่าไหร่คะ 4 1 4 4 2 8 แล้วก็ 4 3 12 ดังนั้น 4 คูณ 3 12 ใช่ไหมคะ ซึ่ง 3 ตัวนี้อยู่ในหลัก 10 นั่นเองนะคะใส่เข้าไปเลย เวลาตั้งให้ตรงหลักนะคะต่อไป ตัวที่ 2เอาตัวเลขที่เป็นตัวคูณที่อยู่ในหลัก 10 นะคะ ก็คือ 1 มีค่าเท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ 1 ที่อยู่ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 เอาตัวคูณที่อยู่ในหลัก 10 ไปคูณกับตัวตั้งที่อยู่ในหลักหน่วยก็คือ1คูณ2นะคะ1คูณ2ก็จะเท่ากับตัวมันเองก็คือเท่ากับ2นะคะแล้วทำไมนักเรียนดูตรงนี้คุณครูถึงใส่0ในเมื่อตรงนี้ถ้าเรา ไม่ใส่ศูนย์ได้ไหมได้ก็เป็นพื้นที่ว่างๆแต่เพื่อง่ายในการบวกนะคะเราใส่ศูนย์นะคะ แล้วทำไมต้องใส่2ให้ตรงกับเลข1เพราะ2เพราะ1ที่เราไปคูณกับ2หรือ2ที่มาคูณกับ1 1ตัวนี้ เป็นตัวคูณนะคะที่อยู่ในหลัก10ฉะนั้นเราก็ต้องตั้งให้ตรงหลัก10นั่นเองต่อไป1คูณ3เอาหลัก10คูณกับหลัก10หลัก10ตัวตั้งคูณกับหลัก10ตัวคูณ1คูณ3เท่ากับ3นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์2ผลลัพธ์128กับ320ดังนั้นเราเอาผลลัพธ์นี้มาทำอะไรกันคะ เอามาบวกกัน ก่อนที่เราจะเอามาบวกกันนักเรียนดูนะคะจำนวนใดก็ตามให้นักเรียนจำนะคะจำนวนใดก็ตามที่คูณด้วย1จะเท่ากับตัวมันเองนะคะจำนวนใดก็ตามที่คูณด้วย1จะเท่ากับตัวมันเองและจำนวนใดก็ตามที่คูณด้วย0นะคะถ้าคูณด้วย0จะเท่ากับ0เสมอนะคะ ให้นักเรียนจำไว้2อย่างนี้นะคะต่อไปนักเรียนมาดูนะคะเมื่อเราหาผลลัพธ์ได้แล้วเราเอาผลลัพธ์2ผลลัพธ์นี้มาบวกกันหรือมารวมกันก็จะได้เท่าไหร่คะ8บวก0เท่ากับ8 2บวก2เท่ากับ4 1บวก3เท่ากับ4ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้448นั่นเอง ต่อไปเราลองมาดูฝั่งขวามือซึ่งฝั่งขวามือเอา14เป็นตัวตั้งและ32เป็นตัวคูณเรามาดูซิว่า ถ้าเราสลับกันแบบนี้ผลลัพธ์ยังจะได้เท่าเดิมไหมใช่ไหมคะซึ่งตัวเลข เหมือนเดิมเพียงแค่สลับเป็นตัวตั้งแล้วก็ตัวคูณเหมือนเดิมเลยนะคะอย่างแรกเลย เอาหลักหน่วยที่อยู่ เอาหลักหน่วยใช่ไหมคะที่เป็นตัวคูณไปคูณกับหลักหน่วยที่เป็นตัวตั้งนั่นก็คือ2คูณ4ใช่ไหมคะ2คูณ4เท่ากับ8ต่อไปเอาหลักหน่วยที่เป็นตัวคูณไปคูณกับหลัก10ที่เป็นตัวตั้งก็คือ2คูณ1เท่ากับ2เพราะจำนวนใดก็ตามที่คูณด้วย1จะเท่ากับตัวมันเองต่อไปเอาหลัก10ที่เป็นตัวคูณไปคูณกับหลักหน่วยที่เป็นตัวตั้ง ก่อนที่เราจะไปคูณอย่าลืมที่หลักหน่วยตรงนี้ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเลข8ให้เราใส่0ไปก่อนเลยนะคะแล้วเอาหลัก10ที่อยู่ในตัวคูณนะคะที่เป็นตัวคูณไปคูณกับหลักหน่วยนะคะที่เป็นตัวตั้ง3คูณ4 12เราใส่2แล้วก็ไปทด1นะคะ ทด1บนจำนวนที่เรายังไม่ได้คูณนะคะต่อไป เอาหลัก10ที่เป็นตัวคูณไปคูณกับหลัก10ที่เป็นตัวตั้ง3คูณ1เท่ากับ3ใช่ไหมคะจำนวนใดก็ตามที่คูณด้วย1จะเท่ากับตัวมันเอง3คูณ1เท่ากับ3รวมกับอีกตัวทดอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างบนที่เราทดเมื่อกี้3บวก1เป็น4ดังนั้นเมื่อเราได้ผลลัพธ์2ผลลัพธ์แล้วใช่ไหมคะเราก็เอาผลลัพธ์นี้มาบวกกันหรือมารวมกันจึงจะได้คำตอบดังนั้น8บวก0เท่ากับ8 2บวก2เท่ากับ4ดังนั้น4นะคะมีตัวเดียวแล้วใช่ไหมคะไม่ได้ ตัวข้างบนก็ไม่มีตัวเลขอะไรก็เป็น0ดังนั้น0บวก4หรือ4ดึงลงมาได้เลยก็คือ4ใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบที่ได้คือ448เหมือนกับฝั่งซ้ายมือไหมคะเหมือนกันเลยคุณครูบอกเสมอว่าการคูณเราสามารถสลับที่กันได้และผลลัพธ์หรือคำตอบก็จะได้เท่าเดิมหรือเท่ากันนั่นเองเหมือนกับการบวกก็เหมือนกันสามารถสลับที่กันได้อันนี้คือตัวอย่างที่1ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2นักเรียนดูตัวอย่างที่2แสดงวิธีหาผลคูณเหมือนกันโดยตัวเลขก็คือ34คูณ47เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมโดยมีอยู่2แบบเหมือนกันนะคะก็คือฝั่งซ้ายมือเอา34เป็นตัวตั้งฝั่งขวามือเอา34เป็นตัวคูณและฝั่งซ้ายมือเอา47เป็นตัวคูณและฝั่งขวามือเอา47เป็นตัวตั้งเรามาดูฝั่งซ้ายมือกันก่อนนะคะฝั่งซ้ายมือ34คูณ47ตั้งให้ตรงหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลัก10ตรงกับหลัก10นะคะหลังจากนั้นก็คูณกันเลยนะคะโดยที่เราเอาหลักหน่วยที่เป็นตัวคูณไปคูณกับหลักหน่วยที่เป็นตัวตั้งนั่นก็คือ4คูณ7 4คูณ7ได้เท่าไหร่คะหรือ7คูณ4ได้เท่าไหร่ท่องแม่7เลย7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 28ใช่ไหมคะเราจะใส่28เลยได้ไหมไม่ได้นะคะเราต้องใส่หลักหน่วยให้ตรงกับหลักหน่วยนั่นก็คือ28หลักหน่วยก็คือ8ใส่8ต่อไปแล้ว2ที่อยู่ในหลัก10เราก็ไปทดข้างบนค่ะ ทดข้างบนที่เป็นหลัก10ต่อไปหลังจากนั้น เอาหลักหน่วยที่เป็นตัวคูณไปคูณกับหลัก10ที่เป็นตัวตั้งนั่นก็คือ7คูณ3ใช่ไหมคะ7 3 21 21รวมกับ2ที่เราทดไปข้างบนเป็น23ใช่ไหมคะใส่ลงไปเลย23นะคะต่อไปเมื่อเราได้ผลลัพธ์ ขั้นที่1แล้วต่อไปเราไปหาผลลัพธ์ขั้นที่2โดยเอาตัวคูณที่อยู่ในหลัก10ไปคูณกับตัวตั้งที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะก่อนที่จะไปคูณอย่าลืมใส่0ก่อนนะคะใส่0เพื่อง่ายต่อการบวกนะคะ4คูณ4ได้4 4 16ใส่6ทด1ทดข้างบนไปเลยนะคะทดข้างบนไปเลยนะคะต่อไปเอา4ตัวคูณไปคูณกับ 3 ที่อยู่ในหลัก10ตัวตั้งนั่นก็คือ4คูณ3 4 3 10 12 12บวก1เท่ากับ13เติมลงไปเลยดังนั้นเอาผลลัพธ์2ผลลัพธ์นี้มารวมกันได้เท่าไหร่8บวก0เท่ากับ8 3บวก6เท่ากับ9และ2บวก5 2บวก3เท่ากับ5และ1อยู่ตัวคนเดียวดึงลงมาได้เลยนะคะ คำตอบข้อนี้จะเป็นคำตอบที่อยู่ในหลักพันนะคะพันดังนั้นคำตอบข้อนี้ได้ 1,598 นะคะต่อไปเรามาดูฝั่งขวามือนะคะตัวเลขเหมือนเดิมเลยแค่เราสลับที่กันนะคะ จากตัวตั้งกลายเป็นตัวคูณจากตัวคูณกลายเป็นตัวตั้งดังนั้นฝั่งขวามือก็คือ47คูณ34คูณเลยนะคะเอา4คูณ7 4 7 4คูณ7ได้เท่าไหร่คะ4 7 28ใส่8ทด2 4คูณ4เท่ากับ4 4 10 6 16บวก2เป็น18ใช่ไหมคะต่อไป3คูณ7ก่อนจะไปคูณอย่าลืมใส่0นะคะ3คูณ7 21ใส่1ทด2นะคะต่อไป3คูณ4 4 3 12ทด2เป็น10 14ใส่ลงไปเลยหลังจากนั้นเอาผลลัพธ์2ผลลัพธ์นี้มารวมกันหรือมาบวกกันก็จะได้8บวก0เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 1บวก4เท่ากับ5และ1อยู่ตัวคนเดียวดึงลงมาได้เลย ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 1,598 เท่ากันกับฝั่งซ้ายมือนะคะไม่ว่าเราจะสลับที่กันนะคะคำตอบก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะเท่าเดิมนะคะแต่ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ตรงกันนะคะแต่คำตอบที่ได้เวลาบวกกันแล้วต้องเท่ากันนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างข้อที่3ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่3กันตัวอย่างที่3คือแสดงวิธีหาผลคูณนะคะจำนวนก็คือ24คูณ36เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แบ่งเป็น2เหมือนเดิมนะคะฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือนะคะก็คือ24เป็นตัวตั้งและ36เป็นตัวคูณฝั่งขวามือ36เป็นตัวตั้งและ24เป็นตัวคูณเรามาทำฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมเลยนะคะเอา หลักหน่วยนะคะที่อยู่ในตัวคูณไปคูณกับหลักหน่วยที่อยู่ในตัวตั้งนะคะก็คือ6คูณ4 6คูณ4ได้เท่าไหร่ท่องสูตรคูณเลยนะคะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 24 ใส่ 4 ทด 2 นะคะต่อไปเอา6คูณ2 6คูณ2เท่ากับ12ใช่ไหมคะบวกกับทด2เป็น14ใส่เข้าไปเลยนะคะต่อไปเมื่อเราคูณเอาตัวคูณนะคะในหลักหน่วยไปคูณทั้ง2จำนวนที่อยู่ใน ตัวตั้งแล้วนะคะก็เอา ตัวคูณที่อยู่ในหลัก10นะคะไปคูณทั้ง ตัวตั้งนะคะที่อยู่ในหลักหน่วยแล้วก็หลัก10ก่อนที่จะไปคูณนะคะอย่าลืมใส่0กันก่อนนะคะเพื่อง่ายต่อการบวกต่อไป3คูณ4ได้เท่าไหร่3 4 12ใส่2ทด1นะคะต่อไป3คูณ2ได้เท่าไหร่คะ3 2 6ทด1เป็น7นะคะดังนั้นเมื่อได้ผลลัพธ์2ผลลัพธ์นี้แล้วเราก็นำมารวมกันหรือมาบวกกันนั่นเองดังนั้นนะคะ4บวก0เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6และ1บวก7เท่ากับ8ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้864นะคะต่อไปเรามาดูฝั่งขวามือนะคะ สลับที่กันโดยให้36เป็นตัวตั้ง24เป็นตัวคูณนะคะอ่ะเหมือนเดิมเลยไปคูณเอาตัวคูณที่อยู่ในหลักหน่วยไปคูณกับตัวตั้งที่อยู่ในหลักหน่วยก่อนนะคะแล้วก็เอาไปคูณกับตัวตั้งที่อยู่ในหลัก10 4คูณ6ได้เท่าไหร่คะ4คูณ6เท่ากับ24ใส่4ทด2ต่อไป4คูณ3 4 3 12ทด2เป็น10 14อ่ะต่อไปเอาตัวคูณนะคะที่อยู่ในหลัก10ไปคูณทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลัก10ที่อยู่ในตัวตั้ง2คูณ6เท่ากับ12ใส่2ทด1ใช่ไหมคะอย่าลืมใส่0ด้วยนะคะต่อไป2คูณ3เท่ากับ6ทด1เป็น7นะคะอ่ะเมื่อได้ผลลัพธ์2ผลลัพธ์นี้แล้วก็นำมารวมกันหรือมาบวกกัน4บวก0เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6และ1บวก7เท่ากับ8ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงได้864นั่นเองเท่ากันหรือเท่ากับฝั่งซ้ายมือนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นะคะที่เราคูณนะคะอาจจะ ไม่เท่ากันหรืออาจจะไม่เหมือนกันนะคะบางข้ออาจจะเหมือนกันบางข้ออาจจะไม่เหมือนกันก็แล้วแต่โจทย์นะคะแต่คำตอบที่ได้จะเท่ากันนั่นเองอันนี้คือการคูณนะคะคุณครูยกตัวอย่างมา3ตัวอย่างให้นักเรียนเห็นภาพแล้วก็พอเข้าใจนะคะ ก่อนจะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูมีภาระงานนะคะให้นักเรียนทำนั่นก็คือทำแบบฝึกหัดเล่ม1หน้า186นะคะเกี่ยวกับการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ สรุปกันก่อนการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักเราสามารถทำได้โดยการตั้งคูณให้ตรงหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วยหลัก10ตรงกับหลัก10ใช่ไหมคะ แล้วสามารถใช้วิธีการกระจายก็ได้ใช่ไหมคะหรือสามารถวิธีตั้งคูณเอาหลักหน่วยคูณกับหลักหน่วยแล้วก็หลัก10คูณกับหลัก10ได้เลยใช่ไหมคะแต่การคูณเราสามารถสลับที่กันได้ใช่ไหมคะ สลับที่ ครั้งนี้อาจจะเป็น เอามาตั้งเป็นตัวตั้งหรือ อาจจะเอาตัวเลขนี้ไปตั้งเป็นตัวคูณก็ได้คำตอบที่ได้ก็เหมือนเดิมเท่ากันนั่นเองอันนี้คือการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คาบหน้าสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์